คาถาหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธสังมิประสิทธิชัยยา มหาลาภา ภวันตุเมปะ อะกะมุสุ มิประสิทธิ สุขังประสิทธิ โภคังประสิทธิ นิพพานัง ภวันตุ พุทธสังมิประสิทธิชัยยา มหาลาภา ภวันตุเมปะ อะกะมุสุ มิประสิทธิ สุขังประสิทธิ โภคังประสิทธิ นิพพานัง ภวันตุเม พุทธสังมิประสิทธิชัยยา มหาลาภา ภวันตุเมปะ อะกะมุสุ มิประสิทธิ สุขังประสิทธิ โภคังประสิทธิ นิพพานัง ภวันตุ พุทธสังมิประสิทธิชัยยา มหาลาภา ภวันตุเมปะ อะกะมุสุ มิประสิทธิ สุขังประสิทธิ โภคังประสิทธิ นิพพานัง ภวันตุเม พุทธสังมิประสิทธิชัยยา มหาลาภา ภวันตุเมปะ อะกะมุสุ มิประสิทธิ สุขังประสิทธิ โภคังประสิทธิ นิพพานัง ภวันตุ พุทธสังมิประสิทธิชัยยา มหาลาภา ภวันตุเมปะ อะกะมุสุ มิประสิทธิ สุขังประสิทธิ โภคังประสิทธิ นิพพานัง ภวันตุเม พุทธสังมิประสิทธิชัยยา มหาลาภา ภวันตุเมปะ อะกะมุสุ มิประสิทธิ สุขังประสิทธิ โภคังประสิทธิ นิพพานัง ภวันตุ พุทธสังมิประสิทธิชัยยา มหาลาภา ภวันตุเมปะ อะกะมุสุ มิประสิทธิ สุขังประสิทธิ โภคังประสิทธิ นิพพานัง ภวันตุเม พุทธสังมิประสิทธิชัยยา มหาลาภา ภวันตุเมปะ อะกะมุสุ มิประสิทธิ สุขังประสิทธิ โภคังประสิทธิ นิพพานัง ภะวันตุเม เป็นคาถาของหลวงพ่อคูณที่ท่านบอกว่ากูให้มึงชนะ จึงเรียกว่าคาถากูให้มึงชนะก็ไม่ผิด ใช้สวดภาวนาให้มีชัยชนะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆในชีวิตและประสบความสำเร็จทุกประการ